มาสำรวจป่าหลังน้ำรด ต้นพยุงยังรอด อายุประมาณ2 ปี ไผ่รอด1 กอ เพิ่งปลูกไปได้ประมาณ15 วัน ต้นยางนา นี่ต้นพระเจ้าห้าพระองค์ ปลูกได้2 ปี แต่ไม่ยอมโต น่าจะสูงประมาณสัก40 เซน น้อยหน่าอายุ1 ปี หญ้ารีแพร ต้นมะยมป่า หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือผักหวาน ต้นสาคู นี่ต้นกระเจียว มะยมป่าหรือผักหวาน ที่เรียกมะยมป่าเพราะว่า หน่วยมัน คล้ายๆมะยม อันนี้ ต้นอะไรเนาะลืมชื่อ ต้นขนุน มีว่านสีทิศด้วย ต้นนี้เป็นต้น สาบเสือ ใช้ห้ามเลือด ต้นนี้น่าจะเป็นอินทผลัม